สวัสดีครับ วันนี้นะครับร้านข่วงสิงห์เชียงใหม่นะครับได้ติดตั้งชุดเครื่องเสียง ระดับ high-end นะครับ คันนี้นะครับใช้เครื่องเสียงจอเดิมนะครับ แล้วก็มีลำโพงนะครับ แยกชิ้นนะครับ สี่ทางนะครับโดยเป็นสีดำๆนี่เป็น super tweeter นะครับแล้วก็มี tweeter midrange นะครับแบรนด์ของ Stek นะครับแบรนด์ดังจากอิตาลีนะครับ หล่อที่เสา A นะครับ ตัว super tweeter ชดเชยความถี่ย่านเสียงสูงนะตั้งแต่ สิบ สิบห้า เค ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ปลายเสียงแหลมในทอดยาวมีประกายนะครับรายละเอียดครบ ทุกชิ้นดนตรีนะครับ ครับมาดูลำโพงด้าน ขวานี่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว super tweeter นะครับ ตัวนี้เป็นตัว tweeter เสียงแหลมนะครับแล้วก็มีเสียงกลางนะครับ แล้วก็ mid bass นะครับอยู่ที่ประตู นะครับอยู่ที่ประตูนะครับ แล้วก็คันนี้เลือกใช้ power amp เป็นแบรนด์ของยี่ห้อ Stek นะครับเป็นแบรนด์อิตาลีนะครับสิบ Channel นะครับ ขับเฉพาะชุดหน้าทั้งหมดนะครับแล้วก็มี bass box ยี่ห้อ อาร์ เอ Audio นะครับอยู่ที่ kick panel ที่พื้นข้างล่างนะครับเพื่อจะให้เบส up front ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นหน้าปัดควบคุมเสียงนะครับ